สวัสดีครับเดี๋ยวนะช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ห่างหายไปนานนะกับ Dragonball นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะสุ่มทุกตู้บอกเลย แล้วก็เกลือทุกตู้นะฮะ อันนี้ วันนี้ต้องบอกว่าเมื่อวานเสร็จตู้ใหม่เข้านะครับ ก็จะเป็นตู้พิเศษที่ การ์ดมันเข้าก่อนญี่ปุ่นนะฮะ ก็คือ Black Goku Rose นั่นเองนะครับ สีเหลืองเนาะ ก็พร้อมทางนี้นะฮะ ก็ใครเล่น World Tournament ก็จะได้ของมานะครับ ก็อย่าลืมไปรับด้วยเนาะก็ สุ่มกันจุกๆนะ คุณพ่อจะสุ่มแค่3 roll นะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บไว้ไซยันเดย์สิ้นเดือนเดือนหน้าเนี่ย มันมีไซยันเดย์แล้วอยากดูไซยันเดย์ว่า การ์ดมันจะเป็นอะไร มันจะมีอะไรเข้ามา หรือจะมีอะไรคาบมาอีกหรือเปล่านะฮะ ก็ นอกจากตู้ใหม่นะฮะ ก็ยังมี EZA ที่ก่อนญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นแคฟฟ่าเนาะไม่รู้ว่าเข้าวันนี้หรือเข้าพรุ่งนี้นะ คุณพ่อขอแวบมาดูแคฟฟ่าหน่อยว่า เข้าหรือยังนะแคฟฟ่าแดงนะฮะ EZA ก่อนญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ ถ้าไม่ใช่เข้าวันนี้ก็จะเข้าพรุ่งนี้มะรืนนี้นะ อ่ะยังไม่เข้าแสดงว่าน่าจะเข้าพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาก็รี อีเวนต์ของ EZA ของพวก Black Goku มาให้เนาะ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนใดก่อนที่เราจะมาสุ่มกันนะ3 summon จะ get ฟรี1นะฮะ แล้วก็ ทุกคนที่ทำอีเวนต์มาจะได้ ticket ตั้งแต่ 2 อาทิตย์แล้วจะแจก ticket มา 10 ตั๋วนะฮะ แล้วก็เราได้ตั๋วการันตี SSR มา 1 ใบเนาะ คุณพ่อขอไปการันตี SSR 1 ตัวคุณพ่ออยากได้ โกฮัง Future ที่อยู่ข้างตู้ เพราะว่ายังไม่ได้ <laughs> อันนี้มันการันตี SSR อยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องห่วงยังไงก็ได้ อันนี้ได้มาจากแข่ง World Tournament นะครับ ก็ศึกชิงเจ้ายุทธภพเนาะ อันนี้แบบไม่ต้องคิดว่าได้อยู่แล้ว แต่ได้อะไร จ้ะ จ้ะแต่ก็ยังไม่มีนะ แต่ก็อยากได้ไหม ก็ไม่ได้อยากได้เนาะ ก็ไปอยู่ในทีมศึกชิงเจ้าไป แล้วก็เรามาใช้ ตั๋วฟรีๆก่อนนะฮะ10 ตั๋ว ก็จะได้2 roll สรุปแล้วจะลุ้นกัน6 roll แต่ว่า2 roll นี้จะ roll ละ5เท่านั้นเองนะฮะ นอกจากหน้าตู้อีกตัวนิดนึงพ่ออยากได้หลายๆคนก็จะรู้นะ คุณพ่อบ่นไปหลายรอบแล้วว่า คุณพ่ออยากได้ตัวนี้ เพราะว่าคุณพ่อยังไม่มีนะ LR Vegeta Trunks Future เนี่ย ที่เหลือก็คือได้มาก็เอาไปปลดเส้นนะ มีหมดแล้วนะฮะ มีหมดทุกตัวจริงๆ โอเคปะ5 roll แรก จากของฟรี ถ้าได้ Rose ออกหรือ LR ออกนี่ก็ยิ้มเลยนะ มาถึงก็ไม่ combo ฝัน ของฟรีนะส่วนใหญ่มันไม่การันตีไง มันไม่การันตีว่า SSR เพราะฉะนั้นเกลือล้วนๆแน่นอน5อันแรกนะฮะ ของฟรีกับคุณพ่อไม่เคยคุยกันได้รู้เรื่องนะเนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยนะของฟรีไม่เคยคุยกันรู้เรื่อง ไหนดีๆหน่อยดิดีๆหน่อยดิ combo มาดิสัก combo หนึ่ง ไม่ โอ้ไม่มีอะไรเลย ซูเปอร์ไซย่า3ไม่ด้วยเรียบร้อย สุ่มเอาเงินเซนนีเล่นๆ เรียบร้อยขายทิ้งหมดนะ ก็นั่นแหละนะฮะไม่ได้ หวังอะไรอยู่แล้ว น้ำตาไหล โอเค3โลนะครับเพื่อที่จะได้1โลฟรีก็แต่ว่าสุ่ม4โลนั่นเองนะฮะไป Let's go 4โล200ชั่วโมงแรกนะครับก็วันนี้ที่ดูคลิปก็ยังทันอยู่นะ combo สำนักการเรียน combo สำนักการเรียนนะฮะ combo นะเมื่อกี้ combo นะ เจ้าสื่อหรือเกียวซ่ากับเทนชิงฮังนี่คือ combo นะฮะ ก็ดูง่ายๆก็พวก17 18 18คูลิลินอะไรพวกนี้คือ combo นะ combo เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห จ้ะไกลมาก ไกลมาก พี่อยู่ภาค GT ไม่ใช่เหรอพี่ มาได้ไงเนี่ย ไกลเหลือเกิน โลที่2มันจะบอกว่าอันนี้มันก็เป็น combo หนึ่งนะ สำนักเต่า แต่มันก็ไม่ได้ combo อะไรปะมันก็แค่คูริลินตัวเดียวปะ โอ้ บทหนึ่งเส้น โอ้โห นี่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ GT 2ตัวติดเลย อีก2โลนะฮะ โลนี้แล้วก็โลฟรีละ อ่ะอันนี้ก็ combo 3พนอ combo 3พนอได้3ตัวแน่นอน โอ้ จะไม่ god จะไม่ซูเปอร์ไซยันอะไรเลยเลย โอ้ โอ้โห ลุงนะแน่ ดูทรงแล้วลุง โอ้โห ลุงไปแล้ว พูดไม่ออก อ่ะ ของฟรีนะฮะ ไปของฟรี โรฟรีฟรี จบสวยๆหน่อยดิ LR หรือ LR หรือ Black Goku ไม่มีฟิวชั่นอะไรเลย แต่เมื่อกี้ฟูลเฮาเนาะ ซูเปอร์ไซยัน2โอ้ มาใบแรกก็น้ำตาไหลเลย โอ้โห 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 จบสิ้น จบแล้ว จบแล้ว เพื่ออะไรเนี่ย โคตรแย่ เอ้ย มา อีกสักโลนึงมา เดี๋ยวรู้นะ เดี๋ยวจะไหลไป3โล ไหนๆก็อัดคลิปแล้วนานๆ อันเนี้ยคลิปเนี้ยยังไงก็อัพแน่นอน คือไหนๆก็อัดแล้วไง มันต้องได้สักตัวปะ ซูเปอร์ไซยัน3หลังๆมานี่คุณพ่อติดซูเปอร์ไซยันตลอดเลยนะ ปกติเวลาพูดก็ไม่พูดไซยันนะ ปกติก็พูดว่าซูเปอร์ไซย่านะ แต่เวลาอัดคลิปที่ไรนี่ซูเปอร์ไซยันมาตลอดเลยนะ สำเนียงเป๊ะ โอ้โห ซามัตสุ โอเค ไหนๆแล้วก็ไหนๆละ ปลาอีก4โล ดูซิจะไม่ออกจริงๆเหรอ ไซยดงเซียนเดย์อะไรไม่รู้จักแล้ว หน้ามืด โอ้โห นี่เกลือจริงนะ โอ้โห โอ้โห วิสต้องเคาะแล้วไหมอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห นี่คืออะไร SSR 3 ตัว แต่ว่า SSR 3 ตัวโคตรโบราณ นั้นหมด 3 โลนี้แล้วพอแล้วนะ แล้วไม่เอาแล้วนะ แบบ ไม่ใช่วันของเรานะฮะ เกินไป ซูเปอร์ไซย่า2 เกินไปนะอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห พิกโกโล พิกโกโลไหนเนี่ย พิกโกโลเขียว เขียวไหนเนี่ย เขียวที่ยังไม่มี โอเค โลสุดท้ายนะครับ แล้วพอแล้วจริงๆ ไม่เปิดแล้ว แบบ โอ้ เกินไป 6 โลเกลือเกินไป โอ้ โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว อ่ะซูเปอร์ไซยัน3มาสักตัวเบจิต้า ซามัส Goku Black โอ้ไม่ จบแล้ว โอ้ยไม่ได้เนาะ ก็ กี่นาทีแล้วยังไม่ถึง10 นาทีเลย หมดเนื้อหมดตัว ก็ตามนั้นนะฮะก็ ลองดูอีกทีหนึ่งไซยันเดย์ วันไซย่านะ วันนี้ไม่ใช่วันของเราเก็บของก่อน มาดูดิว่ามันจะปลดเส้นลุ้งเลยไหมรุ้งเลยไหมดูทรงแล้วเนี่ย ลืม Goku นี่ได้ลุ้ง Goku GT Goku ซูเปอร์ไซย่า3ลุ้ง ที่คุณพ่ออัพเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อไป ทำ quest ทีมซูเปอร์ไซย่า3เนาะ ลุ้งเรียบร้อยลุ้งไปอีกหนึ่งตัว ที่เหลือไม่มีใครลุ้งเลยเหรอตายแล้ว ไอ้ที่มันออกเยอะๆก็ไม่ลุ้งเหรอ โอ้ my god ไม่เมยก็ไม่ลุ้งเหรอ ไม่ออกมา2ตัวออกปลดได้2เส้น โอเคก็ เกลือเนาะเกลือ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  เกลือแบบ no ego แบบ เค็มจริงๆเค็มจริงๆ เนี่ยปลด2เส้นใช่ไหม จิ้มไม่โดนเลยคิดดู ปลดเส้นเดียวเอาปลด2เส้นโอเค เดี๋ยวค่อยมาให้มันลุ้งไว้ปลดทีเดียวแล้วกันก็ ประมาณนี้นะฮะขอให้ทุกคนไม่เกลือเป็นคุณพ่อนะคุณพ่อน้ำตาไหลละ โอ้ไว้ เจอกันทีหนึ่งไซยันเดย์นะน่าจะได้เปิดไซยันเดย์อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้ว สวัสดีครับ